สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับเบียร์แล้วก็ช่องคุณแม่หมีรีวิวอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเบียร์ก็จะมารีวิวเป็นผลิตภัณฑ์สกินแคร์นะคะ ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้า ซึ่งเบียร์ได้ทดลองใช้มาเป็นระยะเวลา 1 เดือนกว่าๆแล้วนะคะ แล้วก็เห็นผลลัพธ์ได้อย่างชัดเจน ก็เลยอยากจะมาบอกต่อให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ และก็สำหรับสกินแคร์นะคะ ตัวที่เบียร์จะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือนี่เลย PROMYS นะคะ ซึ่งเขามีชื่อเต็มๆว่า PROMYS Royal Gold Advanced Age Reverse and Brightening Cream นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็จะช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะ รวมไปถึงช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยนะคะ ก็จะเหมาะสำหรับสาวๆที่อายุ 30 ปีขึ้นไปนะคะ อย่างเบียร์ปีนี้ก็ 36 แล้วนะ ก็ต้องดูแลผิวเป็นพิเศษ เพราะว่ามันก็จะเริ่มมีปัญหาพวกผิวขาดความชุ่มชื้นนะคะ คอลลาเจนในผิวเราก็ลดลงทำให้เกิดเป็นพวกมีริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ย ริ้วรอยแห่งวัยต่างๆ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะห้ามมันได้เลยนะคะ แต่ว่าเราช่วยชะลอมันได้ด้วยครีมหรือว่ามอยเจอไรเซอร์ดีๆ อย่าง PROMYS ซึ่งตัวครีม PROMYS เนี่ยเขามีสารสกัดจากดอกไม้นานาชนิดถึง 4 ชนิดด้วยกันนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของดูแลเรื่องริ้วรอยที่เบียร์บอกไปนะคะ รวมถึงส่วนผสมของทองคำนะคะ ซึ่งส่วนผสมของทองคำเนี่ยก็จะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยดูเรียบเนียนขึ้นนะคะ หลังจากเบียร์ใช้เบียร์รู้สึกแบบผิวหน้ามันกระจ่างใสขึ้นเวลาแต่งหน้ารู้สึกหน้าผ่องหน้าเด้ง แล้วก็แบบ หน้าเนี่ยไบรท์มากๆเลยนะคะ รวมไปถึงเขามีส่วนผสมของโซเดียมไฮยาลูโรเนต ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วเนาะว่ามันเป็นตัวที่เข้าไปเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวของเรานะคะ ก็ใช้เป็นประจำเลยค่ะ ทุกเช้าแล้วก็เย็นนะคะ เบียร์จะใช้เป็นตัวสุดท้าย เราอาจจะมีครีมแบบหลากหลายชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตบ เป็นเซรั่ม เป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอสุดท้ายแล้วเนี่ย เบียร์จะทา PROMYS เป็นตัวสุดท้าย เพราะว่าเหมือนเขาจะไปช่วยดึงประสิทธิภาพของครีมอื่นๆที่เราทาอะไรอย่างเงี้ย ให้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นด้วย แล้วก็ช่วยเก็บกักความชุ่มชื้นให้กับผิวเราได้อย่างดีด้วยค่ะ เนื้อครีมนะคะของ PROMYS เนี่ย เขาเป็นเนื้อครีมที่ เนี่ยเนื้อครีมบางเบานะคะ แล้วก็ซึมซาบเร็ว นะคะ ไม่เหนียวเนอะหนะมีกลิ่นหอมนิดๆนะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆ ซึ่งผิวแพ้ง่ายนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ เป็นอะไรที่ควรค่าน่าลองมากเลยนะเนี่ย ดูขวดเขาแบบว่าหรูหรา มากๆเลยนะคะ อันนี้เนี่ย30 มิลลิลิตรนะคะ เบียร์ใช้มาเดือนกว่าๆแล้วนะ ก็ยังเหลืออยู่เยอะพอสมควรเหมือนกันนะคะฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะ หลายๆท่านก็อาจจะสนใจแล้วก็อยากจะทดลองใช้ตัวครีม PROMYS ตัวนี้นะคะ ก็ถ้าใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้3ช่องทางนะคะ ก็จะโทรไปที่ 1577 นะคะ หรือว่าจะเป็น Line @promise นะคะ และช่องทาง Facebook นะคะ ก็จะเป็น PROMYS Thailand เดี๋ยวเบียร์จะขึ้นให้ตรงบริเวณด้านล่างนี้นะจ๊ะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะสำหรับการติดตามเนาะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย